ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับผมนายคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจาก ร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอจตุรพักษ์พิมานอำเภอเมืองสวงขอนำเรียนหารือท่านประธานสองเรื่องนะครับ ขอภาพด้วยนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่อง ถนนระหว่างหมู่บ้านในอำเภอสุวรรณภูมิคือ บ้านพลมั่งกับบ้านพลดวนนะครับอำเภอสุวรรณภูมิอยู่ในเขตเทศบาลตำบลหินกองนะครับจากการที่ได้ลงพื้นที่ช่วงไปเยี่ยมเยียนประชาชนช่วงโควิดก็ได้เห็นสภาพที่เป็นถนนดิน ถนนที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าแถวนั้นนะครับมีทั้งทำถนนทีก็ทีละยี่สิบเมตรนะครับเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจก็นำเรียนท่านประธานไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดหรือไม่ก็ผู้ว่าจังหวัดที่มีงบอุดหนุนได้ช่วยเจียดจ่ายมาช่วยประชาชนซึ่ง เป็นที่น่าเห็นใจครับหน้าฝนกำลังมาเป็นถนนที่คนใช้เยอะประชาชนนักเรียนนะครับแล้วรวมทั้งขนพืชผลทางการเกษตรนั้นคือ เรื่องแรกครับเรื่องที่สองเป็นถนนในอำเภอสุวรรณภูมิเหมือนกันนะครับอยู่ระหว่างบ้านหนองหูลิงนะครับกับบ้านว่านนะครับห่างจากอำเภอสุวรรณภูมิสัก ประมาณขอภาพเลยครับสักเก้ากิโลครับแต่ถนนก็ประมาณห้ากิโลเนี่ยนะครับ เป็นถนนดินนะครับก็ไม่น่าเชื่อ ผู้แทนราษฎรที่เคยมีอยู่ในจังหวัดนี้ไม่ทราบว่า ทำไมมองไม่เห็นนะครับผมได้ลงพื้นที่จากที่ผมกลับไปอยู่บ้านผมได้เดินในสุวรรณภูมิเกือบทั้งหมดได้เห็นสภาพเช่นนี้ก็นำเรียนท่านประธานไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับตรงนั้นตำบลทุ่งศรีเมืองไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่าน วันชัยคงเกษมนะครับผ่านท่านประธานไปเพื่อให้ได้หันมาดูแลโดยเฉพาะงบสี่หมื่นสี่แสนล้าน อยากนำเรียนว่าถ้าเราสามารถที่จะเกลี่ยแล้วนำลงไปสู่ประชาชน ถนนหนทางเหล่านี้นอกจากเป็นการใช้สัญจรยังใช้ในการขนพืชผลทางการเกษตรอย่างถนนระหว่างบ้านว่านกับบ้านหนองหูลิงนะครับเป็นถนนที่หลบเส้นจาก ยโสธรมาเป็นเรื่องที่จำเป็นนำเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ